คือการ move on เนี่ยนะครับสอง step แรกที่ทุกคนจะต้องทำให้ได้ ถ้า ผมเชื่อหลาย ๆ คนอยาก move on อ่ะมาดูไลฟ์เนี่ยเนาะอันแรกคือห้ามส่อง ห้ามส่องเด็ดขาด ห้ามส่องเสร็จแล้วห้ามไปดูว่าเขาส่องหรือเปล่าด้วยนะสองอย่างห้าม บล็อกเสร็จแล้วพยายามบล็อกอันนี้ในกรณี move on นะ ไม่ใช่ในกรณี 21 day 21 day คือคอร์สของเราซึ่งสร้างมาจุดประสงค์คือพิชิตรักเก่าให้กลับมา มันจะมีกระบวนการอะไรบางอย่างอยู่ในคอร์สแต่ไม่ใช่อันนี้นักเรียน 21 day อย่าสับสนนะฮะอันนี้คือต้องการจะ move on move on แปลว่าเลิกแปลว่าไม่เอาแล้ว แปลว่าชาตินี้ตอนนี้จะต้องหยุดกันก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือต้องบล็อกทุกทาง บล็อกในโซเชียลมีเดียบล็อกในจิตใจเรา ถูกไหมไอเนี้ยแสบมากเลยรู้ไหมไอพวกแบบ Facebook ที่มันเตือนครบรอบปีอ่ะเขาเข้าใจผมใช่ไหมพอผมเห็นมันเด้งป้องผมไล่ดูเลยว่ามันมีรายชื่อใคร เพราะมันมีรายชื่อโจทย์เนี่ยยุบให้มันผ่านไปเลย เดี๋ยวนี้มันไม่พอนะ ไอ้ฟังก์ชันเนี้ยมันตามไปหลอกหลอนใน IG ต่อ อย่าดู บล็อกแล้วอย่าดู ห้ามไปส่อง ห้ามไปดูว่าเขาส่องหรือเปล่า แล้วอย่าหลอกตัวเองนะว่าบล็อกทุกอย่าง แต่เปิด story เพราะ story เนี่ยมันรู้ว่าใครมาดูถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่า no no จุดประสงค์ของเราคือ move on เราต้องบล็อก คราวนี้พอบล็อกเสร็จ เราไม่เปิดช่องทางให้ตัวเราไอช่องทางเขาไม่ต้องไปห่วงหรอก ไอช่องทางตัวเราที่จะแอบเนี่ย เราต้องปิดให้ดีๆ step 2 ห้ามกินเหล้าไม่เอาเด็ดขาด กินเหล้าไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันจะมีอาการ unblock แป๊บหนึ่งขอไปส่องหน่อยไม่ได้ พอ unblock ไปส่องแล้วเกิดเจอภาพบาดตา ภาพบาดใจ เดี๋ยวนิ้วมันจะพิมพ์ไปหาเขาก่อนเลยไม่ได้เดี๋ยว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 เพราะฉะนั้น you จะต้องเข้าใจว่ากระบวนการนี้มันเป็นกระบวนการที่แบบผิวน้ำเพราะเนื่องจากพอหลังจาก you block แล้ว you จำเป็นต้องมาใช้เวลาอยู่กับตัวเอง มันเหมือนกับช่วงเลิกยาเสพติดในถ้ำกระบอกอะอยู่ พอดีมันไม่มีวัดอะไรที่กินเข้าไปแล้วผู้ชายมันอ้วกออกมา มันไม่มีแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราจะจำเป็นต้องดีท็อกผู้ชายด้วยตัวของเราเอง ต้องบล็อกบล็อกบล็อกแล้วห้ามไปส่องส่องส่องนี่คือ step แรก แล้วคราวนี้พอ step นี้เสร็จ step ต่อมาเราจะมาดีลกับสิ่งที่อยู่ในหัวเราต่อไป